สบายดีสบายดีพี่ FC เด้อเนาะตอนนี้ยังอยู่เสียงขวาง หลังจากที่บ่ได้ พาพี่ FC ไปเลาะทางไหนเนาะมันหนาวแหงมื้อนี้สิพาพี่ FC มาเบิ่งอัน MP Super Store อยู่เสียงขวางนี่น่ะก็เป็นตัวเมืองง่ายเด้มีอันนี้นี่ มีห้างค้าแนวนี้เนาะคล้ายๆมินิมาร์ทหรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ทางฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนรู้บ่เสียงขวางนี่นะยืนหนึ่งเรื่องการค้าขาย อยู่ลาวเลยได้แบบค้าขายเก่งฮะนะเนาะไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ้ง อยู่ทางไหนฮันสิพาไปเบิ้งว่ามีสินค้าในใดแตกต่างจาก มินิมาร์ทอยู่เวียงจันทน์บ่เนาะราคาสิแพงบ่มีสินค้าใดแบบหลายไป ตอนนี้น่ะ ป้ายอันนี้เต็มเสียงขวางเลย อันนี้น่าจะเป็นอันเบียร์ลาวน่าจะเป็นสปอนเซอร์ของ เสียงขวางเกมในช่วงนี้ดังแหงอันนี้ นี่ให้เบิ่งก่อนหน้าหาน ไป สิมาพามาเลาะไปเทือละโซนเนาะ นี่โซนนี้เป็นอัน ยาสีฟัน พอคือ แต่ว่าอยู่ที่คนบ่หลายเนาะคนบ่ค่อยมักมาเลาะว่ะหรือว่าแนวใด ใหญ่ใหญ่เด้ใหญ่กว่ามินิมาร์ทอยู่แถวอัน บ้านของเอื้อยนะบางสาขาก็ใหญ่บางสาขาก็น้อย โซนเครื่องสำอาง อันนี้จะเป็นโซนเครื่องสำอางของท่านหญิง อันนี้แบรนด์ของคนลาวเนาะก็ได้มาขึ้นอันนี้เฉย นี่มาพี่ นี่ทุกคน อันนี้ฮันคนลาวนิยมใส่แห้งใดซันซิลนี่นะ โอ้อันนี้ก็มีคักเนาะ พาด แต่ว่ามาดูราคา 14,000 ว่ะ 14,000 ว่ะ 14,000 กีบหรือว่า74หรือว่า75 อันนี้บ่แน่ใจเพราะว่าเพิ่นแตะแปะสองราคา ซันซิล นี่อันแถวนี้มันเป็นอันแบรนด์ ไทยแม่นบ่ ไป โฟม มีเพลงเลยเนาะ นี่มาโซนนี้ กาแฟ ของนางบีไอสติ๊กเด้นี่ PPFC ฮูบอนางบีไอสติ๊กคือไผ <laughs> ผู้ใดบ่ฮู้กับ บ่สร้างว่าเนาะดังอีหลี สกอต อันนี้เท่าใด 12,000 ขออันนึงเด้อ12หรือวะอันนี้ น่าจะปองหนึ่ง 12,000 แพ็คหนึ่ง65แก๊สหนึ่ง330,000น่าจะไล่แล้วนี่ เพิ่นบอกให้พร้อมเด้นี่ 12,000 กีบประมาณ30 บาท25 บาทนี่แหละเนาะ เบิ่งอันนี้เด้ราคาเท่าไหร่เพิ่นบ่ได้ติดเนาะ อันนี้กาแฟ ลาวทุกคน กาแฟดาวของคนลาวเนาะ นี่ อันนี้เป็นของไทย มา โซนนี้เป็นโซนเครื่องไซ เนาะ มาเลาะเบิ่งถ้วยเบิ่งสาม มานี่น่ะหรือว่าไป อันอยู่มินิมาร์ทเพิ่นบ่ค่อยเห็นแนวนี้เห็นแต่ว่าน้อยบ่หลายบัดนี้ทุกคน ถ้าอยู่ภาคสั้นหั้นหลาย มานี่หั้นน่ะบ่สะออนหยังสะออนแต่ว่ามันคักถ้วยบวง บ่ฮู้ว่าคลิปนี้สิติดลิขสิทธิ์บ่ทุกคน เพราะว่าเพิ่นเปิดเพลง มาถ่ายคลิปอยู่ห้างหรือว่าอยู่มินิมาร์ทนี่ยากบ่อนที่มีเสียงเพลงเนาะ โอ้บ่แม่นถ้วยเนาะมันเป็น แนวนี้นะ อันสู้อาหารอันนี้ก็ เค้ก ใช้เค้ก เนาะ โอ้ช่วงนี้คริสต์มาสด้วย นี่ อยู่ลาวนี่ บ่ค่อยนิยมปานใดอยู่เวียงนี่กับ บางบ่อน ที่เพิ่นจัดแบบธีมคริสต์มาสนี่ นี่มาเบิ่งโซนแฟบก่อน คักเนาะ โอ้นี่แฟบเป็นก้อนหั้นนะ ไป ที่สังเกตมานี่ แบบประมาณ 70 หา 80%เป็นสินค้าที่นำเข้าจากไทยเนาะ อยู่ลาวนี่นิยม ยังบ่ได้หยังเลยเด้อทุกคน มาเลาะพามาเลาะเบิ่งเนาะ เครื่องใช้ โซนนี้จะเป็นโซนอัน ที่เพิ่นใช้วาง ผู้ใดที่ต้องการแบบเป็นแพ็ค นี่ ทุกคนสังเกตเบิ่ง อันนี้โบแน่ใจว่าเป็นแบรนด์ของไทยบ่แต่ว่ากินมาแต่น้อยมันเป็นหนังสือไทยนะหมดเลยเนาะ ขนม ในบรรดาขนมอยู่นี่ สิ่งที่มักที่สุดก็คือนี่ เล รสนี้ รสนี้รสเดียวเท่านั้น นี่ก็จะเป็นทิชชู่เนาะ เงียบเด้อทุกคนแต่ว่าเงียบเนาะคนบ่ค่อยหลายโซนนี้จะเป็นโซนนม นี่ทุกคนสังเกตเบิ่งเลย เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสินค้านำเข้าจากไทย อันนี้กับแม่นอันนี้กับแม่น อันนี้กับแม่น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 เนาะทุกคนอันนี้ก็คือแม่น แม่นนี่ นี่ ด้านนี้ก็จะเป็นนม ของ เด็กน้อยเนาะ เด็ก2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีอหย่างก็ว่ากันไป อันนี้จะเป็นมี่ละกายาสูบ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งราคาน้ำมัน น้ำมันอยู่นอกนี่บอกเลยน้ำมันพืชนี่นะป๊าดดิโดบ่อยากสิว่าแต่ก่อนหันแม่น ประมาณ10ปลายพันเดี๋ยวนี้50 60เดี๋ยวมาเบิ่ง มันมีหลายรุ่นรุ่นที่นิยมกินที่สุดเป็นรุ่นนี้ 35,000 กีบ บ่แม่น50 60ได้ทุกคนเนาะเว้าผิด <laughs> อยู่นอกก็ประมาณ30ปลายแหละ30กว่าเนาะเบิ่งรุ่นใหญ่ อันนี้35,000 กีบประมาณ 70 6-70 บาท ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ 78,000 กีบ มันมีหลายรุ่น แต่ว่าที่เคยเห็นที่สุด คนลาวนิยมที่สุดเวลา แต่งกอกแต่งกินอย่างแม่นตัวนี้ เฮ็ดดอกเฮ็ดดองแม่นตัวนี้ เฮ็ดดองแต่งงาน มาเบิ่งโซนนี้โซนนี้ ว่าทุกคนอันอยู่ซูเปอร์สโตร์เนาะอยู่ที่เชียงขวางนี้ใหญ่อีหลีทุกคน แบบคล้ายๆคือ มีทุกอย่างเลยนะเนาะ มันใหญ่กว่ามินิมาร์ทที่น้องลี่เคยไปบ่อนอื่นที่น้องลี่บ่เคยไปก็บ่แน่ใจว่าใหญ่บ่แต่ว่าบ่อนนี้ ใหญ่อีหลีทุกคนมีเครื่องครบแล้วก็มี ทุกอย่างเลย คล้ายๆ คือแบบอยู่ภาคซันมีถ้วยมีบ่วงมีเครื่องใช้ครัวเฮือนมีฮอตแอปโคกแอปเข้าอีหยัง ครบ เนาะ ถ้าผู้ใด ต้องการก็ มาได้เด้อเนาะอยู่ตัวเมืองเลยอยู่ตัวเมืองแปลกเลยเนาะ แต่ว่าราคาบ่แน่ใจว่า แพงกว่าอยู่นอกบ่แพงกว่าหรือว่าน่ารุ่นเดียวกัน แต่กล้องบ่ฮู้ แต่ว่าเอามาขึ้นเดี๋ยวนี้นี่น่าจะแพงกว่าบางอย่างบางอย่างก็ถูกก้อนเนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งแป้งนัวที่แบบขึ้นทบครึ่งที่สุดเลยอยู่ลาว แป้งนัวเม็ดใหญ่แนวนี้ คนลาวนิยมกิน แถวน้องลี่อยู่ได้แต่ว่าบางคนก็นิยมกิน อายิโนโมโตะ ตัวนี้หันราคา 24,000 กีบเนาะอยู่นี่ ตัวน้อยหันแม่น 16,000ได้ ตัวน้อยนี่ตัวนี้ อู้ อยู่นี่ 13,000แต่ว่าเครื่องอยู่นี่ถูกก้อนเนาะสังเกตเบิ่งหลายๆอย่างทั้งมี่ทั้งหยัง อยู่นี่ถูกก้อนนี่อันนี้ 13,000 อยู่นอก 16 17เด้อเนาะ15 16 17นี่ เครื่องที่เราได้ มี เถ้าแก่น้อยสาหร่ายเถ้าแก่น้อยแล้วก็ ชีวิต ไปไล่เงิน พอวะ
สองห่อแล้ว อืม อะไรอ่านบ่แม่นของเขาเจ้า
อันนี้ไล่เป็นห่ออยู่ไหนวะ
ลายเป็นแพ็กเจ้า 18,000 กีบ
เอา ตอนนี้ซื้อมาแล้วเลยเด้อทุกคนเด้อเนาะ รวมทั้งหมด 64,000 กีบ 64,000 กีบนี่ได้หลายอย่างอยู่ได้ทุกคนรู้สึกว่าเครื่องอยู่นี่น่ะตามที่สังเกตเบิ่งหลายๆอย่างทางผงชูรสทางน้ำมัน นมแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆรู้สึกว่าอยู่นี่ถูกเลย ถูกกับบ่ได้ลดแบบลดหลายหั้นนะก็ลดอยู่ 2,000 3,000 เนาะบางอย่างก็อาจจะแพงกว่าอันนี้ก็บ่แน่ใจคือกันเด้อเนาะผู้ใดที่อยากมาก็มาได้เด้อเนาะห่างจากหนองน้ำงำมาประมาณ200 เมตร 200-300 เมตรนี่แหละบ่ไกลทุกคนผู้ใดที่มาก็อย่าลืมมาเลาะมาแวะเบิ่งเครื่องเนาะอยู่นี่เนาะ นี่น้องลี่ก็มาแล้วก็บ่พลาดที่สิมาลองเบิ่งเนาะไปใต้ไปลาวใต้กลับไปเนาะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่สิขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย